วันอาทิตย์ที่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้อมรำลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีชาตกาล หลวงพ่อปานสนันโท วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเกจิอาจารย์เจ้าตำรับพระเครื่องทรงพาหนะสัตว์ และยันเกราะเพชร แม้จะมรณภาพไปแล้วเกือบ แปดสิบ ปี แต่นามยังเป็นที่กล่าวขวัญโดยเฉพาะชาวเมืองกรุงเก่า ต่างรักและหวงแหนในมงคลวัตถุและแทบทุกครัวเรือนต้องมีภาพถ่ายไว้บูชา เป็นศิษย์ของหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ พระเกจิดังแห่งพระนครศรีอยุธยา และหลวงพ่อเนียมวัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรี มีชื่อเดิมว่าปานสุทธาวงศ์เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสิบแปด ที่ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวมีอาชีพทำนา เหตุที่ได้ชื่อว่าปานเพราะมีตำหนิคือปานแดงที่นิ้วก้อยมือซ้าย ลักษณะเหมือนสวมปลอกนิ้วตั้งแต่โคนถึงปลายนิ้วมาแต่กำเนิด เมื่อยังเล็กเริ่มศึกษาอักขระจากพระในวัดบางนมโค จนเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบางนมโคเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด โดยมีหลวงพ่อสุน วัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์จ้อยวัดบ้านแพนเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระอาจารย์อุ่ง วัดสุทธาโพธิเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ตั้งใจศึกษาวัดปฏิบัติด้วยความขยันหมั่นเพียรสามารถท่องพระปาติโมกข์จนจบด้วยความคล่องแคล่ว ศึกษาวิทยาคมจากหลวงพ่อสุนเป็นเวลาสองปี แล้วไปขอเรียนบาลีไวยากรณ์ที่วัดเจ้าเจ็ดในกับท่านอาจารย์จีน ก่อนจะเข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร พักอยู่กับพระอาจารย์เจิ่นวัดสระเกตร่ำเรียนทั้งทางคันธธุระและวิปัสสนาธุระ รวมทั้งความรู้ทางแพทย์แผนโบราณ จากนั้นกลับมาจำพรรษาที่วัดบางนมโค ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง หลวงพ่อคล้ายเจ้าอาวาสวัดบางนมโคขณะนั้นมอบหน้าที่ให้เป็นครูสอนหนังสือ โดยริเริ่มจัดตั้งโรงเรียนสอนพระภิกษุสามเณรและเด็กวัด ตลอดจนลูกชาวบ้าน และรับหน้าที่ปกครองดูแลทั้งหมด ใฝ่ใจศึกษาวิปัสสนากรรมฐานพร้อมทั้งยังไปขอศึกษาด้านกรรมฐานเพิ่มเติมจากหลวงพ่อเนียม วัดน้อย พระเกจิชื่อดังเมืองสุพรรณบุรี นอกจากนี้ยังเป็นพระนักเทศน์ฝีปากเอกที่ผู้ฟังจะเกิดศรัทธาเลื่อมใส ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะ การเทศน์ของท่านจะมีเหตุมีผลมีตัวอย่างยกมาเทียบเคียงให้เห็นผลดีผลเสีย ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ และชี้ทางสว่างได้อย่างเข้าใจได้ง่าย กิจนิมนต์มีแทบไม่ว่างเว้น และทุกครั้งที่ได้อดิเรกลาภเป็นสิ่งของหรือปัจจัย จะนำมาถวายพระลูกวัด โดยไม่เก็บไว้ นอกจากความมีมานะพูดจริงทำจริงอดทนต่อความยากลำบาก และมีจิตใจเข้มแข็งกล้าหาญเด็ดขาด ทั้งเปี่ยมด้วยเมตตากรุณาท่านยังชอบแสวงหาความรู้อยู่เสมอแล้ว เป็นนักก่อสร้างนักพัฒนาหมอแผนโบราณคดีและอื่นๆ อายุ หกสิบเอ็ด ปีเริ่มอาพาธและแจ้งให้บรรดาศิษย์ทราบว่าอีกสามปีท่านจะมรณภาพในวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนแปด เวลา หกโมงเย็น กระทั่งครบปีที่สามย่างเข้าเดือนแปดท่านเกิดอุบัติเหตุหกล้มแล้วเริ่มอาพาธ ครั้นพอเวลา หกโมงเย็นวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนแปดถึงการมรณภาพโดยสงบด้วยวัย หกสิบสี่ ปี มรณภาพวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สิริอายุ หกสิบสาม ปีพรรษา สี่สิบสาม เสียงกำชับเตือนใจที่ให้แก่ศิษย์เป็นครั้งสุดท้าย ท่านขอสองอย่างคือ อย่าดื่มสุราและอย่าลักขโมย ประพฤติเป็นโจร